ทีนี้เรามากันที่เสียงยาวกันบ้าง ปกติเนี่ยตัวอักษรฮิรางานะนะคะ ทุกตัวจะเป็นเสียงสั้น ทุกตัวเป็นเสียงสั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันตามด้วยอักษรอะ อิ อุ เอ โอ มันจะออกเสียงเป็นเสียงยาว มาดูนะคะ อาจารย์จะแบ่งออกเป็น 5 แถวด้วยกันนะคะ ซ้ายมือนะ เป็นเสียงอะ มันก็จะมีอะ คะ สะ ทะ ไล่ไปเรื่อยๆ เนาะ ส่วนแถวที่ 2 ก็จะเป็นเสียงอิ อิ คิ ชิ ก็ว่าไป แถว 3 ก็อุ เสียงอุ เสียงเอะ แล้วก็เสียงโอ เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำให้เป็นเสียงยาว เสียงอะ ก็ให้เอาอะไปใส่ต่อท้ายอีกทีหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นเสียงยาว แถวเสียงอิ ก็ให้เอาอิไปใส่ต่อท้าย แถวเสียงอุ ก็ให้เอาตัวอุไปใส่ต่อท้าย แถวเสียงเอะ ก็ให้เอาตัวอิ หรือว่าตัวเอะไปใส่ต่อท้าย ส่วนแถวโอ เราเอาอุ หรือว่าโอไปใส่ต่อท้าย ทำให้เป็นเสียงยาว โอเคละ เรามาเริ่มกันจากอันแรกนะคะ เริ่มจากเสียงอะก่อน ก็คืออันแรกตัวนี้นะคะ เสียงอะ อันนี้ ถ้าเป็นเสียงอะ เขาบอกว่าให้เอาอะไปใส่ใช่ไหม ก่อนอื่นน่ะ อาจารย์ขอเขียนกำกับด้านบนก่อนเป็นโรมาจินะคะ โอ คะ สะ แล้วก็ตัวนี้ตัวอืใช่ไหม ตัวนี้นะคะ ตัวข้างหน้านี้คือตัวคะ ตัวคะคือเสียงอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวอะไปเขียนต่อท้าย เห็นไหมคะ เราตัวอะไปเขียนต่อท้ายปุ๊บ ตัวอะเราก็แทนเสียงมันด้วยโรมาจิคือตัว A เห็นไหม เวลาอ่านก็จะเป็นอะไร โอคาซัง โอคาซัง หมายถึงแม่นะ โอเคนะคะ มาดูต่อมาเสียงอิ ถ้าเสียงอิปุ๊บ เราเอาอิไปใส่ต่อท้าย เอาละ มาดูขวามือนะคะ ตรงนี้นะ อินะ เขียนกำกับด้านบนให้ก่อน โอ นิก็ NI สะ SA แล้วก็มีตัวอือยู่ด้วย ทีนี้เนี่ย ตัวข้างหน้าคือตัวนิ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ เสียงอิใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเสียงอิให้เอาอิไปใส่ต่อท้าย เอาอิไปใส่ต่อท้าย อิแทนด้วยตัว I ตัวเดียว เวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นเสียงยาวละ โอ นี่สั่ง โอนี่สั่ง ไม่ใช่โอนิแล้วนะ ไม่ใช่โอนิ ถ้าโอนิเป็นเสียงสั้น มันมี I อีกตัวก็เป็นโอนี่สั่ง พี่ชาย มาอันที่ 3 กันบ้างนะคะ แถวเสียงอุบ้าง เสียงอุ ให้เอาตัวอุไปใส่ต่อท้าย โอเคละ มาดูขวามือนะคะ เขียนกำกับให้ก่อนนะคะ ตัวทะ อิ ตัวนี้ตัวฮุ โอเค ตัวฮุ ตัวฮุ อยู่ตรงแถวอุ เพราะฉะนั้นเอาอุไปใส่ต่อท้าย เอาอุไปใส่ต่อท้าย จากนั้นเขียนแทนก่อนด้วยตัวอุอีกทีนึง เห็นไหมคะ เวลาอ่านออกเสียงเป็นไทฮู ไทฮู ถ้าสมมุติไม่มีตัวอุ มันจะเป็นไทฮู ไทฮู ใช่ไหม ไทฮู หมายถึงไต้ฝุ่น โอเคนะคะ มาอันที่ 3 บ้าง เสียงเอะ เสียงเอะก็คือแถวนี้ เสียงเอะ ถ้าจะออกเสียงยาวให้เอาตัวอิหรือว่าตัวเอะไปใส่ต่อท้าย กลับมาดูตรงนี้ของเรา เขียนกำกับให้ก่อน ตัวเมะก็ M E ส่วนข้างหลังชิ ชิ S H I ตัวเมะตัวนี้นะคะ ตัวเมะเนาะ เมะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเอาอิหรือว่าเอะไปใส่ต่อท้าย โอเคละ เอาอิไปใส่ต่อท้าย ก็ใส่ตัว I เข้าไปนะคะ เวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นเมชิ เมชิ ไม่ใช่เมชินะ มีอิอยู่ต่อท้าย เมชิ ลากเสียงยาวแล้ว หมายถึงนามบัตร หรืออีกอันนึงเอาเอะตัวนี้บ้างลากเสียงยาวนะคะ ตัวนี้โอ เนะ ซะ อืม ส่วนตัวนี้ตัวเอะใช่ไหมคะ ตัวเอะ ตัวเอะเราก็เอาอิตัวนี้แทนเสียงเอะไปใส่ เวลาอ่านก็จะเป็นโอเน่ซัง โอเน่ซัง ก็คือพี่สาวแล้ว เห็นไหมคะ มาดูแถวสุดท้ายบ้างนะคะ แถวนี้เสียงโอ เสียงโอถ้าจะลากเสียงยาวให้เอาอุหรือว่าโอไปใส่ต่อท้าย โอเคนะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้ใช่ไหม เขียนโรมาจิแทนก่อน สุ โม แล้วก็ตัวโมมันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องเอาอะไรไปเขียนคะ อุหรือว่าโอใช่ไหม ตรงนี้นะคะ เอาอุไปเขียนแทน เขียนแทนด้วยอุ เวลาอ่านออกเสียงนะ อ่านออกเสียงเป็นซูโม ซูโม ซูโม่นั่นเองนะคะ ซูโม่ ส่วนมาดูข้างหลัง เอาโอไปใส่บ้างทำยังไงล่ะ ถ้าสมมุติเอาตัวโอไปใส่ตัวนี้ตัวโคใช่ไหมคะ โค ส่วนตัวข้างหลังคือตัวลิคือ R I ใช่ไหมคะ R I แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวโอ ถ้าเป็นตัวโอปุ๊บก็เอาโอเหมือนกัน เราไม่อ่านว่าคูดินะคะ เราอ่านว่าโคดิ โคดิ โคดิหมายถึงน้ำแข็ง โอเคละ สรุปว่าเสียงไหนถ้าเป็นเสียงอะต้องการให้ลากเสียงยาวก็เอาอะไปใส่ต่อท้าย เสียงอิก็เอาตัวอิไปใส่ต่อท้าย มันก็จะทำให้เป็นเสียงยาวนั่นเอง แต่ทีเนี้ยอยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงที่อาจารย์ชี้นะ ไทฮูจะสังเกตนะคะ ไท ใช่ไหมคะ ฮู มันมีตัว u 2ตัวเขียนติดกันแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าเราอ่านในหนังสือเนี่ย เวลาที่เขียนกำกับเนี่ย เขาจะเขียนแบบนี้นะ ไทฮูก็คือว่าไม่เขียน u 2ตัวละ แต่เขียนข้างบนเนี่ย ขีดข้างบน ให้ตัวนี้เป็นการออกเสียงยาวนะ ไม่ใช่ไทฮูแต่เป็นไทฮูเราจะเห็นการเขียนแบบนี้อยู่เสมอนะคะ ขอให้จดจำไว้ด้วยนะ